สวัสดีครับ พบพ้อกับเทพซ่าพากินอยู่แบบคนพิการครับ มื้อนี้ ได้กับข้าว ปลาเค็ม คือเก่าครับ โอ้ลมแฮง ได้ปลาเค็ม แตง น้ำพริกเผา คือเก่า อภิมหาปลาเค็ม มาเด้อครับ มากินปลาเค็มกับบ่าวเทพเด้อ ได้ปลาเค็มก็กินปลาเค็ม ได้หยังก็กินอันนั้นล่ะครับ เท่าที่เราหาได้ ก็มีปลา เขาเอิ้นปลาหยังอะปลาหวานบ่ โรยงาพร้อม มาครับมากินข้าวนำบ่าวเทพเด้อ ข้าวอยู่พี้ครับ ติบข้าว โอ้ข้าวถูกลม เริ่มแห้งละ มาครับมา สามโมงสี่โมงเช้าล่ะ อืม โอ้ ทอดไว้โดนแล้วมัน มันแข็งครับปลา ทอดไว้แต่เช้าๆ มากินสวยหลายมันมันละแข็ง เช้านี้ลมแฮงครับ ทางนี้ลมแฮง พัดตึงตึงตึงแต่เช้าๆเลย เบิ่งใหม่กันนะมันคือจั่งแข็งคัก <coughs> คือจั่งแข็งคักแท้ <coughs> โอ้ลมพัดเข้าแฮง ผักนำข้างบ่อก็บ่มีให้เก็บดอก เพราะว่าเข้าแล้งแล้ว ผัก ผักก็แก่เบิดแล้ว ออกดอกออก ออกลูกออกดอกเบิดแล้ว ยอดก็ยอดแก่แก่ก็กินบ่ได้ ไคแหน่แต่หน้าฝน ได้ไปเก็บมากินอ่อนอ่อนยอดงามงาม โอ้ย มันตอมคักตอมแหน่แท้แมงวันก็ดาย ยำเร็วบ่ได้ครับ ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุมา แข้วมันบ่ดี สองข้างเลย ระบบเส้นประสาท มันสั่งการบ่ได้คือคนปกติครับ ต้องค่อยค่อยกิน บางครั้งกินข้าวอยู่ก็มีอาการหน้ามืดก็มี นั่งกินโดนหลายก็อาการเบลอเบลอก็มี เส้นประสาทตรงกระดูกสันหลังคอที่โดนผ่าตัดมา มันทำงานผิดผิดแปลกจากของเก่าครับ ห่าลางเที่ยก็บ่เป็นหยัง คันกินบ่ได้ดั่งใจ หรือว่าบ่ได้ดั่งใจประการใดก็ขอโทษขออภัยครับ ก็ตามกระเยิมบ่าวเทพนี่ล่ะครับ ห่าลางเที่ยหยำของแข็งแข็งหลายก็ต้องค่อยค่อยไป หยำแรงบ่ได้ เป็นนำระบบประสาท โอ้ย เฮ้ยแมงวันแหมตอมคักตอมแน่ <coughs> เวลาก็ไวแป๊บเดียว <coughs> ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเทพก็ขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจบ่าวเทพเด้อครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเทพกิริยาใดบ่สุภาพวาจาใดบ่สุภาพบ่าวเทพขอโทษขออภัยครับสำหรับมื้อนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ